กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Jujutsu Kaisen กับผม NT Channel นะฮะก็เพื่อนๆน่าจะรู้จักเกมนี้กันอยู่แล้วแหละนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เปิดมาสักพักแล้วนะครับผมแต่ณตอนนี้เนี่ยทางแอป X7 Game นะครับผมได้มีกิจกรรมใหม่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างนะครับผมก็คือถ้าเราโหลดเวอร์ชันนี้มานะฮะเพื่อนๆจะสามารถได้รับคูปองฟรีๆ648 หยวน รวมถึงก็จะมีโค้ดมากมายที่ถ้าเรามากรอกในเกมนะครับจะได้รับเพชรแบบหลายหมื่นเพชรแน่นอนนะฮะบอกได้เลยว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ทำให้ผู้เล่นใหม่นะครับผมรวมถึงสายฟรีต่างๆเนี่ยเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายแน่นอนละกันนะครับผมซึ่งวิธีการโหลดยังไงเดี๋ยวเราพาไปโหลดกันหน่อยละกันพอกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมหน้าตาแอปพลิเคชันแอป X7 Game ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะก็จะมีเกมมากมายให้เราเลือกโหลดนั่นเองนะครับผมซึ่งเราต้องโหลด Jujutsu Kaisen นะครับผมในคลิปนี้ และก็จะมีจูจูสึหลายภาคมากๆนะครับผมวิธีการดูนะครับผมให้เพื่อนๆดูที่จำนวนคนก็ได้นะเพราะว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยคนเล่นเยอะมากเพราะว่ามันแจกฟรีนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับและเพื่อนๆก็กดดูคำว่า1คูปองนะครับมันก็จะมีบอกเลยว่าจะแจกคูปองฟรี648 หยวนนี่แหละครับผมคือเวอร์ชันที่เราต้องการรวมถึงโค้ดนะครับผมมีทั้งหมด9โค้ดนะครับมันก็จะมีแจกของโคตรเยอะนะครับผมเพชรรวมๆนี่หลายหมื่นเพชรแน่นอนนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและก็ใช้อีเมลของเพื่อนๆก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมเห็นไหมผมการโหลดเกมนี้นี่ก็ไม่ยากเลยนะครับผมก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับผมทางแอปพลิเคชันแอป X7 Game เนี่ยจะมีในเรื่องของการแจกโค้ดและก็การแจกในเรื่องของคูปองซึ่งคูปองผมใช้ไปแล้วนะครับผมมันได้648 หยวน1ครั้งนะถ้าใครอยากจะใช้แบบมีประสิทธิภาพจริงๆหรือใช้แบบคุ้มค่าจริงๆผมแนะนำนะครับผมเพื่อนๆสามารถมาเติมแพ็คในเรื่องของตัวละครแสงมืดได้เว้ยซึ่งตัวละครแสงมืดจะคือแพ็คนี้นั่นเองนะครับนี่เราสามารถเลือกอูตะหรือจะเลือกโกโจได้นะครับผมบอกให้เลยว่าของดีมากๆนะครับผมซึ่งส่วนตัวผมก็ไปแลกในเรื่องของแพ็คตั๋วสุ่มมานะแล้วผมก็เกลือ <laughs> ผมเลยรู้สึกว่าเพื่อนๆนะครับผมถ้าใครนะฮะไม่อยากวัดดวงแบบผมไปเอาตัวดีกว่าแสงมืดนี่คือถ้าเพื่อนๆได้มาผมบอกเลยเล่นระยะยาวได้ยาวแน่นอนนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่นอกจากคูปองแล้วผมคือโค้ดครับผมเรากดมาได้เลยนะครับทุกอย่างเราจะอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่ในเกมหมดเลยไม่จำเป็นต้องออกไปหน้าเว็บนะฮะเดี๋ยวเรากดคลิกเพื่อรับทันทีนะครับปึ๊บกดไปเลยและพอขึ้นมาแบบนี้นะครับผมให้เรากดที่มุมซ้ายบนนะครับและก็กรอกโค้ดได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะกรอกให้ดูเลยนะครับว่าเกมเนี่ยจะแจกอะไรให้กับเราบ้างดูครับอย่างแรกครับได้เรื่องของพวกเงินต่างๆอัปเกรดตัวละครได้ครับอย่างที่2ครับได้นี่ครับผมเลือกตัวละครฟรีนะครับผม1ตัวละครนะฮะบอกเลยว่า very good เลยต่อไปครับเดี๋ยวเรากรอกให้ดูเลยนะครับอย่างที่3เป็นที่อัปเกรดตัวละครอีกแล้วนะครับแล้วก็กรอกไปครับบึ้มได้ตั๋วมา10ใบนะครับผมแล้วก็เพชรอีกจำนวนหนึ่งนะฮะแล้วก็กรอกไปครับบึ้ม100ใบครับผมนี่ฮะยังไม่หมดนะครับยังมีโค้ดอีกมากมายครับเดี๋ยวเรากรอกให้ดูสดๆเลยเห็นไหมตั๋วสุ่มอีกนะครับผมซึ่งมันจะมีโค้ดหนึ่งอ่ะผมกรอกก่อนที่จะเล่นเกมนี้นะไอ้ก่อนที่จะคลิปเพชรซึ่งผมได้เพชรประมาณ10,000เพชรทุกคนคือมันแจกหนักมากนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมโดยรวมนี่คือตั๋วสุ่มได้เกือบประมาณ 150ถึง160 ใบได้นะครับผมก็ดูเอาละกันนะครับตอนนี้ผมมีตั๋วสุ่มประมาณ 290 ใบแล้วโอ้โหตัวธรรมดาตรงนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้รับตัวละครแสงมืดเหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะและเวอร์ชันที่ผมให้เพื่อนๆโหลดมานะครับไม่ใช่เวอร์ชันเก่าแต่อย่างใดเลยนะครับผมแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเกมเนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่ด้วยไม่เชื่อลองสังเกตนะครับตัวละครธาตุพิเศษเนี่ยมาถึง4ตัวละครแล้วเว้ยก็จะมีทั้งโกโจร่างเทพดูคนดูดิโอ้โหร่างแบบมี2จักระผมก็จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรอะจักระนี่มันนารูโตะ <laughs> โอเคผมแล้วก็จะมีอุตะร่างนี้ด้วยโอ้โหเท่ศาสตร์อะเท่ศาสตร์แล้วก็จะมีเนี่ยเกะโทนะผมร่างแบบสมองออกมานะครับผมแล้วก็จะมีสุคุนะนะนี่สุคุนะน่าจะอยู่แล้วนะครับแล้วตัวละครมืดนะครับผมดูดิโอ้โหเท่จัดอะโอ้โหมันเท่อะไรขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้โหตัวละครคือเยอะมากๆครับผมเกมนี้นะครับดูดิอันนี้ผมเลื่อนให้ดูแบบคร่าวๆก่อนละกันนะฮะบางตัวละครนี่คือยังไม่มาเลยนะครับในอนิเมะนะฮะแต่ในเกมมีมาแล้วโอ้โห ตัวละครคือเยอะจริงนะครับดูดิ โอ้โหหลายตัวละครจัดนะครับผมซึ่งผมก็สุ่มไปแล้วแหละนะครับซึ่งถามว่าเวอร์ชันนี้แตกต่างอะไรกับกิจกรรมอื่นไหมไม่แตกต่างนะครับผมเวอร์ชันนี้ก็เหมือนกับเวอร์ชันเกมอื่นๆเลยนะครับผมแต่แค่มาอยู่ในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันเกมนะเดี๋ยวผมพามาดูกิจกรรมคร่าวๆภายในตัวเกมหน่อยละกันนะฮะก็จะมีในเรื่องของนี่เลยครับอันนี้ไม่ใช่สิอันนี้เลยความปรารถนานะครับผมเราสามารถเลือกตัวละครได้หมดเลยนะครับนี่นะครับผมมี5ตัวละครเนาะผมขอเลือกโกโจนะครับผมเดี๋ยวเราสุ่มไปเลยครับไป 2,700 มาดูซิว่าเราจะดวงดีกับคนอื่นหรือเปล่า ไปครับเราสามารถใช้ได้แค่20 ครั้งนะผมในการใช้เพชรนะครับผมนอกเหนือจากนั้นเราต้องใช้ตัวสุ่มของมันเองนะซึ่งอย่างที่บอกไปเลยครับถ้าใครจะคุ้มค่าจริงๆผมแนะนำว่าไปแลกตัวละครมาเลย648หยวนจบนะฮะไม่ต้องรู้อะไรมากมายและนี่ก็จะเป็นกิจกรรมมือใหม่นะครับผมที่ถ้าเราทำ quest สำเร็จเนี่ยจะได้รับของจิปาถะเยอะแยะมากมายนะครับผม รวมถึงก็จะมีเรื่องของการแจกตัวละครด้วยนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผมโอเคซึ่งเกมนี้ส่วนใหญ่คนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วแหละนะครับผมเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วแหละน่าจะต้องไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับผมก็คือเป็นการจัดตัวละคร5ตัวละครนะครับผมซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปและแต่ละธาตุเนี่ยผมก็จะมีชนะธาตุแพ้ธาตุสลับกันไปนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมในการต่อสู้กันหน่อยละกันนะครับเพื่อบางคนนะครับผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะฮะ มารับชมกันหน่อยครับผมซึ่งเกมนี้ดีมากเลยอ่ะผมรู้สึกว่าอย่างน้อยนะครับผมมันก็จะแจกพวกโกโจให้เราแจกอุตะให้เรานะครับเริ่มเกมมาอย่างไงเพื่อนๆก็แบบโหดได้เลยอ่ะอะไรทำนองนั้นนะฮะดูดิอันนี้ก็เป็นคร่าวๆกันก่อนนะครับผมเกตโทโจมตีใส่เรามานะครับผมโจมตีมาโอ้โหเราจะตายไปแล้วตอนนี้เราก็ทำการปล่อยหมาป่าไปก่อนติด stun ไปหนึ่งทีแล้วก็เอาต้นไม้มาแบกทีมนะครับต้นไม้นี่คือตัวละครต้นเกมที่ดีที่สุดในชีวิตของเราแล้วนั่นแหละแล้วก็ทำการ buff เลือดมาก่อนหนึ่งทีนะผมโดนโอ้โหโจมตีมังกรไปหนึ่งทีบึ้มติด stun ไปหนึ่งตัวละครครับผมและฝ่ายตรงข้ามระเบิด damage กลับมาแต่ยังมีต้นไม้ที่ยังทำ damage ได้อยู่ครับต้นไม้นี่คือ the แบกของเราจริงๆครับผมและโดนเกตโท skill มาอีกหนึ่งรอบแล้วก็ต้นไม้ปล่อยพิษไปนะฮะแล้วก็หมาป่ากัดไปโดนโจมตีออกจาก stun แล้วครับผมแล้วก็จบเกมอย่างสวยงามนะฮะต้นไม้แบก damage ที่สุดอย่างที่บอกไป ต้นไม้นี่คือของจริง และฟังก์ชันตัวละครของเรานะครับผมเราก็จะสามารถอัปเกรดในเรื่องของเลเวลได้นะครับผมนี่เราอัปเกรดให้ดูเลยละกันนะฮะรวมถึงก็จะมีในเรื่องของการใส่อุปกรณ์แล้วก็การใส่ศิลานะครับผมโอเคแล้วก็การขยายดาวครับผมโดยการที่ใช้ตัวมันเองก่อนนะฮะแล้วก็จะใช้ธาตุเดียวกับมันนะครับผมโดยการที่ถ้าเราอัปเกรดปั๊บเนี่ยเราจะได้รับในเรื่องของ skill เพิ่มเติมและเลเวล skill ก็จะยิ่งโหดมากขึ้นและ status ต่างๆก็จะเพิ่มขึ้น max level ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลย อันนี้จะเป็นค่าความชอบนะหรือค่าความสนิทนั่นแหละนะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมอื่นๆบ้างดีกว่านะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็กิจกรรมนะตอนนี้เนี่ยผมก็จะเป็นของตัวละครมืดตัวละครใหม่นะครับที่จะมาให้กับเรานะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะเหมือนกับตัวละครอื่นๆเลยที่เราสามารถเล่นตัวละครทดลองได้เว้ยและก็จะแจกของให้กับเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นให้ดูเลยละกัน1รอบละกันนะฮะ โอเคเราอารัมพบทไปก่อนนะครับผมรับเพชรฟรีแล้วแค่นี้เลยนะฮะง่ายดายจริงๆนี่เลยอย่างที่ผมบอกไปนะผมเพื่อนๆสามารถเล่นตัวละครมันฟรีๆได้เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราใส่ไปเลยละกัน ใส่ตัวฮิวๆไป มาดูกันครับผมว่าตัวละครใหม่เนี่ยจะสวยสดงดงามแค่ไหนนะฮะแต่ผมขออนุญาตปรับความไวสักครู่ปิดไปก่อนโอเค มาครับผม โจมตีแดนมา1ทีนะครับแล้วก็โจมตีพายุไป1รอบนะครับผมโดนปล่อย skill มานะครับเอ้ยเรามันแปลงร่างได้ด้วยทุกคนดูดิ มันเป็นแมลงอ่ะ <laughs> มันกลายเป็นแมลงอ่ะซึ่งส่วนตัวผมยังดูไม่ถึงนะทุกคนนะแต่ที่แน่ๆคือเขามีโล่ที่หนามากๆโอ้โหโล่เกือบครึ่งหลอดอ่ะโอ้โหแล้วโจมตีปล่อยไปผมเป็น skill หมู่ด้วยนะครับแล้วก็เบ่งพลังไป1ทีโอ้โห ชีด โคตรเท่แต่มันน่าเกลียดไปหน่อย <laughs> โอ้โหทำไมผู้หญิงน่าเกลียดอย่างนี้เนี่ยรับไม่ได้โอ้โหทำการฮิวเลือดไปก่อน1ทีครับผมโอ้แต่เลือดยังไม่ลดเลยครับผมตอนนี้ยังติดโล่อยู่นะครับผมแบบหนามากโอ้โหโดนตันไป1ทีนะครับผมและจูจิแตะต่อยมา1ทีติดโล่ของเราอยู่ครับผมทำการ buff เลือดมาอีก1ทีปึ๊บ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 แล้วก็ buff อัตราขีด้วยโดนหมาป่ากัดมาไม่เข้าผมติดโล่แล้วแล้วก็ skill กลับไปครับผม3ตัวแล้วมีฮิวเลือดด้วยนะครับผมตัวมันเองนะฮะ โอ้โหของจริงจะจัดอ๋อไม่ใช่ฮิวตัวมันเองสิต้องบอกว่าเป็นฮิวจากเพื่อนๆของเรา <laughs> ลืมไปจะบ้าตายแล้วโดน skill มาก่อนยังติดโล่ของเราอยู่นะครับผมแต่เราก็ต่อยธรรมดาไป1ทีครับผมแล้วก็มาแล้วครับผม ขออนุญาตเล็งไปก่อนแล้วกันโกโจสโตรุบึ้มไปก่อนตายไปแน่นอนนะครับคือ damage เขาแรงจริงๆโกโจของเราแล้วก็ยิงไปก่อน1ทีครับพายุพัดไปครับผมตายไปเลยฮะแล้วก็ปล่อยดุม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 โอ้โหแรงจัด skill หมูนี่คือโคตรอลังการโอ้แต่โกโจแรงกว่าว่ะขอโทษทีซึ่งตัวละครใหม่มันแบบออกแนวแบบแข็งๆหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าโล่เขาหนามากนี่ครับแล้วก็พอชนะมานะผมก็จะได้รับนี่เลยครับมีโอกาสได้รับตั๋วสุ่มฟรีด้วยอันนี้คือดีมากนะผมบอกเลยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับผมรู้สึกว่าแพ็คตั๋วสุ่มเนี่ยอาจจะไม่ต้องจำเป็นมากอาจจะไปเอาแพ็คอื่นๆดีกว่าแล้วก็มีโอกาสลุ้นรับตัวละครด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองสุ่มดูซิว่าเราจะได้ตัวละครหรือเปล่า แต่มันน่าจะมาหลอกเราเฉยแหละ เปิดไปเลยครับปึ๊บโอเคได้ตั๋วสุ่มมา4ใบเห็นไหมครับ ตั๋วสุ่มก็ได้ไม่ยากนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับซึ่งเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันของแอป X7 Game นะครับผมต้องดูให้ดีๆนะครับผมเป็นเวอร์ชันให้ตรงกับของผมนะถึงมันจะได้รับในเรื่องของคูปองเงินสดฟรีๆนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของโค้ดฟรีๆให้กับเรารวมถึงถ้าใครโหลดเกมนี้มานะครับผมยังไม่เป็นภาษาไทยแบบผมนะครับให้เพื่อนๆกดมาที่เหมือนเดิมครับผมฟังก์ชันเดิมกดเข้าไป และกดคำว่าการแปลครับผมและกดคำว่า patch นะครับนี่ครับให้เพื่อนๆกดเป็นภาษาไทยก่อนนะถึงมันจะเป็นภาษาไทยให้กับเราครับเริ่มเกมมาเพื่อนๆน่าจะเป็นภาษาจีนอยู่นะครับผมก็อย่าลืมมาเปลี่ยนกันนะฮะจะทำให้เราเล่นเกมนี้ได้อย่างง่ายดายและก็สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองครับผมโอเคซึ่งคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยและเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.